สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rada Tarot78 คืนนี้เป็นวันศุกร์ที่ 13 ลดาจะมาดูดวง Pick A Card episode ที่ 54 หัวใจของเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาดูว่าหัวใจของเขาเนี่ย เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ เขามีข้อความในหัวใจของเขาอะ เขาอยากจะสื่ออะไรกับคุณ ใจของเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ และวันนี้นะคะ ลดามีอยู่ ตัวเลือก อยู่ 4 ตัวเลือกนะคะ หัวใจคนเรามีอยู่ 4 ห้อง เพราะฉะนั้นตัวเลือกสำหรับ EP 54 นี้ ก็จะมีหัวใจอยู่ 4 ดวงค่ะ หัวใจ 4 ดวง 4 สี ให้คุณได้เลือกกันนะคะ เลือกแค่ 1 ดวงนะคะ เราต้องรักเดียวใจเดียว อย่าเป็นคนสองใจหรือหลายใจนะคะ เลือกแค่ 1 ดวง 1 สี เท่านั้นนะคะ ถ้าคุณเลือกหลายสีหลายกอง คุณจะ สับสนได้ถ้าคุณได้ฟังคำทำนายนะคะ เลือกแค่1กอง1สี1ดวงเท่านั้น เริ่มจากสีขาว สีชมพู สีเหลือง และสีพีชนะคะ ให้คุณอธิษฐานในใจ นึกถึงหน้าเขาคนนั้น ว่าใจเขาหัวใจของเขาอยากจะสื่ออะไร อยากจะบอกอะไรกับคุณ อธิษฐานในใจ แล้วเลือกกองไพ่ เลือกหัวใจมาหนึ่งสี หลังจากนั้นเราก็ไปดูดวงฟังคำทำนายกันค่ะ โอเค เริ่มค่ะ โอเคค่ะ ลดาจะมาเฉลยสำหรับคนที่เลือกกองหัวใจสีชมพูนะคะ ว่าหัวใจของเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ เริ่มจากไพ่ทาโร่2ใบนะคะ ใบแรก The Death ตัวไพ่ ถ้าตีความหมายเป็นคำพูดของเขา เขาอยากจะบอกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันได้จบลงแล้ว เขาได้หมดรัก หมดเยื่อใยกับคุณแล้ว มันจบลงแล้ว และใบที่2นะคะ 8ถ้วย ความสัมพันธ์ของเขา ที่มีต่อคุณ เขาอยากจะบอกคุณว่าความสัมพันธ์นี้มันได้จบลงแล้ว เขาได้ ละทิ้งความหลัง ละทิ้งอดีต ความสัมพันธ์ที่มีอยู่ เขาได้บอกกับคุณว่ามันจบลงแล้ว และเขาจะไม่หันหลังกลับไป เดินต่อไปข้างหน้าสำหรับชีวิตเขา ดูไพ่นะคะ เป็นไพ่8ถ้วยคนหันหลังเดินไปข้างหน้า ซึ่งไพ่กำลังจะบอกว่าตัวเขาอะได้ละทิ้งอดีตที่ผ่านมา แล้วเดินไปข้างหน้า เพื่ออนาคตของเขา Transformation. You use the power of love to move through illusion and shift into awareness. ความรักครั้งนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร นั่นก็คือ จากที่มีความรักดีๆ มันก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงก็คือต่างคนต่างแยกย้าย มันถึงเวลาที่แบบว่า หมดบุญและกรรมต่อกันและกัน ต่างคนต่างไป Time to let go ได้เวลาที่จะต้องปล่อยวางแล้วค่ะ ได้เวลาที่จะต้อง ปล่อยความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมา ได้เวลาที่เราจะต้องปล่อยเขาไปนะคะ Stop texting, stop stalking, stop checking on that person, just fucking stop. คุณต้องหยุดการติดต่อ หยุดทุกอย่าง ใจเขากำลังจะบอกว่า หลังจากที่เขาไปแล้ว คุณไม่ต้องติดต่ออะไรกับเขาทั้งสิ้น มันถึงเวลาที่จะต้อง จบลง 3คำที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ จบ เลิก พอ นะคะมันลิงก์กันมากกับ ไพ่แต่ละใบนะคะมันลิงก์กันมาก สำหรับเรื่องความรักหรือความรู้สึกความในใจของเขาที่มีต่อคุณสุดท้าย ไพ่ Oracle นะคะ Lovers Oracle Card นะคะสำหรับคนที่เลือกกล่องนี้ Healing Image yourself and your beloved surrounded by light Feel your relationship being healed this very moment ตอนนี้นะคะสิ่งเดียวที่คุณทำได้คือเยียวยารักษาใจตัวเองนะคะ ทุกๆอย่างต้องใช้เวลาพอเวลาผ่านไป หัวใจได้รับการเยียวยา คุณจะได้รับรัก ในอนาคตข้างหน้าเป็นรักใหม่ที่ดีกว่า อย่าลืมนะคะว่า ฟ้าจะส่งคนที่ไม่ใช่ ก่อนที่เราจะเจอคน ที่ใช่ในตอนหลังนะคะ ฟ้าจะส่งคนที่ ไม่ใช่คู่แท้ของเราแล้วหลังจากนั้นเราจะเจอรักแท้ที่แท้จริงนะคะ และระดาก็ขอให้คุณได้เจอแบบนั้นจริงๆ สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะระดาจะบอกอีกนิดนึงว่าระดาทำคลิปวิดีโอดูดวงเพื่อการบันเทิงนะคะอย่าซีเรียสอย่าจริงจังมากเกินไปไม่งั้นดูไปแล้วจะเครียดตึงเครียดเสียเปล่าๆนะคะเพราะฉะนั้นดูเพื่อความบันเทิงนะคะขำๆมันเป็นการดูดวงแบบโดยรวมนะคะ โอเคจบลงไปสำหรับคนที่เลือก กองหัวใจสีชมพูนะคะ โอเคค่ะคราวนี้ระดาจะมาเฉลยสำหรับคนที่เลือกกองสีเหลืองนะคะว่าเขาคนนั้นของคนกองนี้เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณหัวใจของเขาอยากจะพูดอะไรกับคุณนะคะ ห้าถ้วย ในอดีตที่ผ่านมา เขาพยายามที่จะตัดใจจากคุณเพราะเขากับคุณได้ห่างกันไปได้เลิกลากันไป ไม่ได้มีการติดต่ออะไรกันแต่ใจเขา ยังนึกถึงคุณอยู่ใจเขายังรักคุณอยู่ ใจเขายังมีความรู้สึกดีๆกับคุณอยู่ใจของเขายังนึกถึงเวลาที่ผ่านมา ถ้าเป็นตีความหมายไพ่ทาโร่มาเป็นคำพูดนะคะ เขาตัดใจจากคุณไม่ได้เขายังลืมคุณไม่ลง10ถ้วย และที่แน่ เขาเพิ่งรู้ว่า สิ่งที่เขาเสียไป มันมีค่าสำหรับเขาจริงๆณตอนนี้ เขาเพิ่งมารู้ตัวว่าเขารักคุณจริงๆและเขามีแนวโน้มจะกลับมาหาคุณเร็วๆนี้นะคะถ้าตีเป็นคำพูดนะคะเขาตัดใจจากคุณไม่ได้ และเขาเพิ่งมารู้ตัวว่าเขารักคุณ อยากกลับมาหาคุณเร็วๆนี้ Past <coughs> Through the power of love, you release any stagnant situation or energy in order to transform your heart space นะคะ ในอดีตที่ผ่านมา ณ ตอนนี้ มันกำลังมีความรักเข้ามาแทรกซ้อน ในอดีตที่ผ่านมา ณ ตอนนี้ความรักของคุณ มันจะกลับมา อีกครั้งหนึ่ง มันจะกลับมาสดใสอีกครั้งนะคะ เพราะพลังแห่งความรักจากเขาถึงคุณค่ะ Get some fucking sleep ใจเขาเหมือนประมาณว่าเขาต้องการบางครั้งที่เขารู้สึกว่าคิดถึงคุณมากๆเงี้ย บางทีเขาคิดถึงจนแบบรู้สึกว่า นึกถึงอดีตที่ผ่านมาแล้วเขารู้สึกเสียดายอ่ะ บางทีเขารู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อ เขาก็อยากจะนอน นอนพักผ่อน นอนพัก รักษา ฟื้นจิตใจของเขา You are love คุณน่ะเป็นคนที่เขารักนะเนี่ย สามคำที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ ฝันเห็นไหม เขาต้องการไปนอน เวลาเขาเหนื่อย เขาก็อยากจะไปนอน แล้วก็ฝันถึงคุณ คิดถึง และเพ้อ ฝันคิดถึงเพ้อ เขาคิดถึงคุณมากอ่ะ คนที่เลือกกองนี้นะคะ เขาคิดถึงคุณมาก แล้วก็อยากจะ กลับมาหาคุณด้วย ส่วนไพ่ Oracle Lover Oracle นะคะ Heart Shape Twinflames Your Passion Ignites เขาว่าเป็นเนื้อคู่ของคุณนะคะ เขาคือ Twin Flame ถ่านไฟเก่ามันกำลังคุอีกครั้งนะคะเนี่ย Your Passion Ignite กลับมา มันกำลังถ่านไฟเก่ามันกำลังคุ ถ่านไฟเก่ามันกำลังจะติดไฟอีกครั้งหนึ่ง รักครั้งเก่าจะหวนกลับมา ใครที่รอแฟนเก่า คนรักเก่าบอกเลย มีโอกาสที่จะกลับมารักอีกครั้งหนึ่งนะคะ และลดาก็ขอให้คุณได้พบรักแท้ รักครั้งเก่า กลับมาอีกครั้งหนึ่ง เปรียบหนังสือเล่มเล่มหนึ่ง หนังสือบทหนึ่งที่เคยอ่านมาแล้ว แต่กลับมาอ่านอีกครั้ง กลับมาเล่ากันใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะคะ คนที่เลือกกองนี้นะคะ เรื่องความรักมีแนวโน้มที่จะ กลับมารักอีกครั้ง และไปได้สวย โอเคค่ะ คราวนี้ระดาจะเฉลยสำหรับคนที่เลือกกองสีพีชนะคะ เรามาดูกันว่าคนที่เลือกกองนี้เขาคนนั้นอยากจะบอกอะไรกับคุณ หัวใจของเขาอยากจะพูดอะไรกับคุณนะคะ เริ่มจากไพ่ทาโร่นะคะ สามถ้วย เขารักคุณ เขาคิดถึงคุณ เขามองเป็นคนน่าเขามองว่าคุณเป็นคนน่ารัก เป็นคนสวยในสายตาเขา คุณเป็นคนมีเสน่ห์ในสายตาเขานะคะ Devil แต่ในขณะเดียวกัน ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนที่น่ารักในสายตาเขา แต่คุณก็ไม่ใช่แค่คนเดียวที่เขามองนะคะ เขายังมีคนอื่น เขาก็ยังไปมองคนคนอื่นอื่นๆอีกด้วย เขารักคุณนะคะ ถ้าเปรียบเป็นคำพูดของเขา ตีความหมายไพ่ทาโร่มาเป็นคำพูด เขาว่ารักคุณ คิดถึงคุณ มองคุณเป็นคนหนึ่งที่น่ารัก แต่ใจเขา ก็ แอบมองคนอื่นอยู่ด้วย แอบคิดถึงคนอื่นอยู่ด้วย เพราะไพ่ Devil มันคือไพ่ Devil ไพ่ปีศาจ มันคือเรื่องชู้สาว มันคือความหลายใจ Detox ความรักของคุณมันต้องมีการ เปิดเผยแน่ๆนอนค่ะ Detox คือการล้างพิษ วันหนึ่งคุณจะได้รับรู้ความเป็นจริง Believe what you see จงเชื่อในสัญชาตญาณของคุณ วันหนึ่งคุณจะได้รับรู้ความเป็นจริงนะคะ วันหนึ่งความรักที่มันมีอะไรที่มันปิดบังซ่อนอยู่ คุณจะได้มีการ รับรู้ความเป็นจริง Detox คือการล้างพิษ ซึ่งมันหมายความว่า วันหนึ่งความจริงที่ถูกปกปิดไว้ มันจะได้รับรู้อย่างกระจ่าง Self love you realize that love of self is necessary to love another ถ้าคนที่คุณนึกถึงเขามีคนอื่น เพราะฉะนั้นเราต้องรักตัวเองนะคะ ในเมื่อเขาไม่ได้มีใจให้เราแค่คนเดียว เขามีคนอื่นด้วย เพราะฉะนั้นเราต้องรักตัวเอง 3 คำที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ นั่น ปกปิด หวง และหึง ตัวเขา ไม่ได้มีคุณแค่คนเดียว แต่ถ้าเกิดคนอื่นคุยกับใคร คบกับ หรือถ้าเกิดคุณ อยู่กับใคร แอบคุยกับใคร ตัวเขาอะกลับหึงคุณ หวงคุณ และตัวเขาอะมีความรักปกปิดเอาไว้ ซึ่งความรักนั้นก็คือ เขามีคนอื่นที่เขาปกปิดไว้ ยังไม่ได้บอกกับคุณ แล้วมาดูไพ่ Lover Oracle Heart Shape นะคะ Only time will tell เห็นไหม วันหนึ่งคุณจะได้รับรู้ความเป็นจริง ว่าเขาคนนั้นมีอะไรที่ปกปิดเอาไว้ ปกปิดเรื่องอะไร ชู้สาว ชู้รัก เขามีคนอื่นแต่เขายังไม่บอกกับคุณค่ะเพราะเขาเกรงใจความรู้สึกของคุณ เขาก็เลยปกปิด ในสิ่งที่เขาไม่กล้าบอกนะคะ โอเคค่ะ คราวนี้เรามาดูดวง เรามาดูกันนะคะว่าคนที่เลือกกองหัวใจสีขาว เขาคนนั้นหัวใจของเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ เริ่มด้วยไพ่ทาโร่นะคะ Knight of Cups ถ้าตีความหมายของไพ่ทาโร่ใบนี้อัศวินถือถ้วยมาเป็นคำพูด เขาอยากจะบอกกับคุณว่าเขารักคุณเขาชอบคุณเขาคิดถึงคุณ เขาอยากจะแต่งงานกับคุณ อยากเป็นแฟนกับคุณอยากมั่นหมาย อยากจะ settle down ใช้ชีวิต ร่วมอนาคตกับคุณ Lovers และที่สำคัญก็คือ เขาคนนี้ คิดถึงคุณในหัวมีแต่คุณ รักคุณคนเดียวนะคะ ตอนนี้เขา crazy รัก crazy in love แล้วในความรัก ของเขาคนนั้นก็มีแต่คุณเท่านั้นนะคะ เขา อยากจะบอกอะไรกับคุณ คำเดียวค่ะเขารักคุณ Love you are the best thing to ever happen to you เขาอะ รักคุณและคุณคือสิ่งที่ดีที่สุด สำหรับเขาเลยนะคะ To you ก็คือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะคะแต่ถ้าเกิดเราตีความหมาย ไพ่ทาโร่ ใน topic เขาอยากจะบอกอะไรคุณก็คือคุณนั่นแหละคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขาและเขารักคุณ โรแมนติกมาก อัศวินถือถ้วยเป็นคนโรแมนติกอยู่แล้วนะคะ Joy you delight in the love of life and bring a spirit of fun to all that you do นะคะ ตอนนี้และอนาคตข้างหน้าเร็วๆนี้คุณจะมีความสุข โลกสีชมพูชีวิตของคุณและเขาจะมีแต่ความสุขเกี่ยวกับเรื่องความรัก 3คำที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ หา ห่วง และรัก บอกเลยว่าเร็วๆนี้นะคะ เขาต้องฝันถึงคุณ ฝันหาถึงคุณ และเขาอยากจะมาหาคุณ เป็นห่วงคุณ และเขา รักคุณด้วย รัก love love รัก โอ้โห กองนี้แบบถ้าใครได้เลือกนะ กองหัวใจสีขาวบอกเลย ฟินมาก โรแมนติกมาก หวานมาก และไพ่ Lover Oracle Heart Shape นะคะ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ Soulmate Your soulmate is already with you in spirit. Believe this and they will manifest physically. เขาคนนี้คือเนื้อคู่ของคุณนะคะ โอ้พระเจ้าคุณเจอเนื้อคู่แล้วดีใจด้วย ก็คือคู่แท้ของคุณ ถ้าดิฉันเลือกไพ่กองนี้นะคะ กองสีขาวเนี่ย เป็นดิฉันจะยิ้มหวานทั้งคืน หัวใจสีขาว สีขาวก็แน่นอน มันบอกอยู่แล้วนะคะว่าเขา หัวใจสีขาว คือความรักบริสุทธิ์ ว้าว กองนี้สวยอะ Lovers Love รัก สวยสวยสวย10 10 10สุดท้ายนี้ ลดาอยากจะบอกทุกคนว่า ขอขอบคุณที่เข้ามาชม กดไลค์ กด Subscribe และเราจะมาพบกันใหม่ ในการดูดวง Pick A Card episode หน้านะคะ สำหรับคืนนี้ สวัสดีค่ะ
If the day should ever come that the love we found has gone, and the dreams we shared have drifted away, though I know the golden sun still shines down on everyone, my cold world will never be the same.
So I'll send a prayer. One day you'll see. Someday you'll realize how everything you are, how everything you are to me.